จุงกะสวัสดี បាទ ម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា បាទ មិនថាលិចកើតជើងត្បូង ពូប៉ាយាយតា កំលោះក្រមុំនាងអាណៃเด้อ ថ្ងៃនេះក៏នឹមម៉ែបងប្អូន បាទ មកនៅស្រែណា ស្រែនេះក៏ជ្រោរួយម៉ត់ហើយ បាទ คาดว่าน่าจะหมดฤดูกาลเก็บเกี่ยวហើយนะครับผม ก็ภายในปลายพฤศจิกาก็น่าจะម៉ត់វាលណា ស្រុកបាននេះក៏ម៉ត់ហើយ បាទ នេះខេតស្រែខាងម៉ាស់នេះ ក៏នៅតែស្រូវធ្ងន់មកดินតិចណា ก็ถามว่าเป็นยังไงช่วงนี้ครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มานานเนาะ เพราะว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว เซราะกราวบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทำนาปีละครั้งนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ทิ้งให้ดินว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรต่อยอดเหมือนที่อื่นที่เขาปลูกนั่นปลูกนี่ฮะ เราปลูกไม่ได้ครับผม เราไม่มีน้ำนะครับ เราไม่มีน้ำ จะเจาะน้ำบาดาลก็ มันก็ลงทุนอีกนะครับผม เราก็เลยเกิดมนุษย์ที่ทำนา มีพื้นที่ทำนาใช้ประโยชน์ได้จริงได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม คือทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหมือนน้องเธอโอ้ยก็ต้องเปิดตึกเนาะ มันต้องใช้น้ำ ไม่มีน้ำก็จะปลูกจะขายอะไรก็ไม่ได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นาครับ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาเดินชมบรรยากาศยามเช้าๆ ម៉ែបងប្អូន នឹមម៉ែបងប្អូនមកមើលบรรยากาศช่วงព្រឹកបន្តិចนะ ช่วงព្រឹកបន្តិច เพื่อที่จะได้ชมบรรยากาศรับลมหนาวนะครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ดินก็ทำการเดินสายอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ากลัววัวควายไปกินจะเมิงของเขานะครับ ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับผม ก็นี่แหละครับผม บรรยากาศ ម៉ែបងប្អូន บรรยากาศตอนนี้ก็ดีหน่อยนะครับผม ก็ไม่เชิงว่าดีหน่อยหรอก ดีมากเลยแหละนะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ បាទ ម៉ែបងប្អូន อันนี้ตอนนี้ก็នៅแค่ស្រូវនេះ បាទ ស្រូវធ្ងន់นะครับ ข้าวหนักนะครับ ข้าวแดง ข้าวหนักนะครับผม ស្រូវធ្ងន់นะครับผม ปกติผมก็จะ พ่อก็จะปลูกเหมือนกัน สองนานี้จะเป็นข้าวหนัก เอ้ย นาข้างล่างเป็นข้าวหนักนะครับผม เอาไว้กินนะครับ สองสามนานี้ก็เอาไว้เป็นข้าวมะลิ เกี่ยวเอาไว้ขายนะครับผม ก็ปีนี้ก็โอเคนะครับผม นาเจ้าของก็ได้ผลผลิตดีนะครับ น้ำก็เต็มทุ่งดีนะครับ ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้น้ำนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะเกลี่ยดินอีกนิดนึงนะครับผม ก็คงจะต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนเพราะว่าเราเจอจุดที่เราไม่ค่อยได้ข้าวแล้วนะครับ แทนที่เราจะได้ข้าวเต็มนาเราก็ไม่ได้นะครับ เราก็จะทำการเกลี่ยอีกนะครับ เกลี่ยให้ได้ คือได้อะไร ให้มันได้ผลผลิตให้มากกว่านี้นะครับผม เพราะว่าปีนี้ก็จะตัดต้นไม้ทิ้งนะครับผม ถามว่าทำไมถึงตัด มันทำให้ผลผลิตเราเสียนะครับผม ก็เสียไปเยอะเลย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ถามว่ามีประโยชน์มีนะครับ แต่ว่ามันทำให้ภูมิทัศน์นาเรานั้นเสียนะครับ ต้องตัดนะครับ โอเคครับ ម៉ែបងប្អូន บรรยากาศแบบนี้ อย่างนี้ก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับผม ปกติ นะครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ ระเงียนะ บรรยากาศแบบนี้ดีนะครับ แมวบูนนะ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป เช้าวันนี้พามาดูทุ่งนาเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผม ก็บริเวณนี้เก็บเกี่ยวหมดแล้ว น่าจะปลายเดือนพฤศจิกาน่าจะเกี่ยวกันหมดทุกคนแล้วล่ะนะครับผม หรือไม่เกิน 15 นะครับผม ธันวาก็น่าจะหมดทุกเจ้านั่นแหละในเขตเซาะเสรบ้านผมนะ นะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย